วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยววัดร้างอีกสถานที่หนึ่งนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าเล็กๆสำหรับเมื่อกี้นี่เป็นที่จอดรถใหญ่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เข้าได้อย่างเดียวครับสำหรับรถใหญ่นี่จอดข้างนอกครับ นี่ก็จะเป็นบ้านคนครับ ของไหว้ก็จะมีขายนะครับอยู่จุดนี้ จากที่จอดรถใหญ่เข้ามาถึงวัดก็ประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรประมาณนี้ครับ ทางก็จะเป็นทางปูน เข้าได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือทางเข้าวัดร้าง วันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยววัดร้าง นั่นก็คือวัดเพลงนะครับ อยู่แถวนนทบุรี อยู่อำเภอบางกรวยครับ นนทบุรี
เชิญครับจอดซ้ายมือล่มๆเลยครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องอีสานเที่ยวนัวนะครับผม วันนี้พามาเที่ยววัดเพลงนะครับ
โอ้ยผมทำงานอยู่สายสามผมนั่งคุยกับลูกค้าเนี่ยผมก็นึกว่าเพลงเหี้ยกูกูเป็นไม่สบายเมาแดดมั้ง
อำเภอบางกรวย นนทบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดไหว้นะครับ
กูเวียนอย่างนี้เลยผมก็เซเลยสั่นสั่นน้องเขาบอกสั่น
ดอกไม้ด้วย อันดับแรกเราก็จะมาเอาดอกไม้ก่อนนะครับ
เอาพวงละยี่ห้าครับผมถ้าเป็นพวกนี้ก็จะเป็นเก้าเก้าแล้วก็แปดเก้าแล้วร้อยเก้าบาทครับผมแล้วแต่สะดวกครับครับพวงเดียวใช่ไหมครับครับผมยี่สิบห้าบาทครับ
นี่ก็ได้ดอกไม้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ
จุดธูปได้ประมาณเก้าดอกเอาที่นี่เลย
ชมบรรยากาศ รอบนอกก่อนที่จะเข้าไปนะครับ นี่ครับ
ธูปเทียนอยู่ในโบสถ์จ้ะ
พระอุโบสถหรือว่าโบสถ์อายุสามร้อยกว่าปีครับ ไปเดินชมภายในกันเลยครับ
นั่งคุยกับลูกค้าผมก็นึกว่าความดันขึ้นผมก็นั่งเอง
อยู่ด้านในนี้จะประดิษฐานหลวงพ่อโตครับ
ผมถอยอย่างนี้เลย
เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถครับ วัดนี้ก็จะได้การบูรณะจากกรมศิลป์ครับ สภาพยังก็โอเคครับกับผุพังแต่ด้านนอก ข้างในก็บูรณะ ตรงนี้เป็นวัดวัดร้างใช่ไหมครับ
วัดล่างครับวัดเพลงรางครับ
อืม
จุดธูปบูชาหลวงพ่อทองบูชาเสร็จปักธูปแล้วขึ้นปิดทองครับนโมขอมา
ส่วนเข้ามาด้านในก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำการไหว้ครับ
นโม ธูปขึ้นปิดทองนโมขอมากราบไหว้ปีเก่าครับเชิญครับ
หลังจากไหว้เสร็จก็จะคือปิดปิดแผ่นทองอยู่ด้านบนนี้นะครับ หลวงพ่อโตเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาปิดแผ่นทองกันก่อนนะครับ วัดนี้สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ และก็ได้รับการบูรณะในสมัยอยุธยาตอนปลายครับ เล่าประวัติพอสังเกตครับ ต้องออกตัวก่อนครับ คือกับบ่รู้ประวัติที่แน่จริงครับ แต่แค่ศึกษาตามป้ายที่อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถครับ เลยมาเล่าให้ฟัง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ จากปิดแผ่นทองเสร็จครับ ตอนนี้อยู่ด้านหลังหลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับ แผ่นปูนพวกปูนก็จะผุพังไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าพระประธานหลวงพ่อโตนี่ยังเด่นสง่ามีมนต์ขลังครับ อายุสามร้อยกว่าปีครับโบสถ์หลังนี้ นี่ครับ คาดว่าหลังคาเนี่ยน่าจะพังไปแล้วครับ กรมศิลป์ก็เลยบูรณะขึ้นมาใหม่ครับ สร้างหลังคาขึ้นมาใหม่ แล้วเราไปชมด้านนอกกันต่อเลยนะครับ ลมเย็นนี่ครับ อยู่ภายในผมว่านั่งสมาธิเนี่ยสุดยอดมากเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านนอกนะครับ ก็มากราบหลวงพ่อตรงนี้ได้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดถวายสังฆทานนะครับ มีหลวงพ่อมาจากวัดสักใหญ่นะครับ แต่เราไม่ได้เข้าไปนะครับ วัดสักใหญ่ เราข้ามมาวัดเพลงเลยนะครับ คลิปก่อนเราก็จะไปวัดสักน้อย อันนี้ใบเสมาใช่ไหมเนี่ย
ใบเสมาครับผมสภาพคงเดิมเลยครับผมยังมีลายฉลุอยู่เลยครับ
อืม แต่ก็เก่าแก่มากเลยเนาะ
ครับผมเก่าแก่เลยครับผม
อืมอยู่อันเดียวนี่เหรอ
เอ่อที่สภาพดีวันนี้ก็อยู่ที่วัดสักใหญ่ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับผมแต่ด้านหลังก็จะมีบิ่นหักไปฮะด้านหลังโบสถ์ใช่สภาพที่ดีๆก็ยังเก็บรักษาไว้ที่วัดสักใหญ่
อืม แต่อยู่นี่เหลืออยู่อันเดียว
ใช่ครับผมอันเดียวสภาพเอาไว้ให้หน้าโบสถ์นะ
อืม โอเคครับ
ครับก็สามร้อยกว่าปีฮะเป็นทรายเป็นหินทรายครับสมัยก่อน
โอ้โห
ใช่สามร้อยกว่าปี
สามร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่ก็คือเท่าอายุโบสถ์นะฮะ
อืมโบสถ์นี่สามร้อยกว่าปี
ใช่ครับผม ใช่โบสถ์สามร้อยกว่าปีครับผม
อืมมีโดดๆเลยหลังเดียว
ครับผมไหว้พระปล่อยปลาได้นะครับเสร็จแล้วปล่อยปลาด้านนี้ได้ครับมีท่าน้ำลงปล่อยปลานะครับด้านซ้ายเป็นหอระฆังครับพี่ด้านซ้ายมือครับหอระฆังเก่าครับ
อืม อ๋อ ตอนนี้เราก็จะมาเดินชมภายนอกกันนะครับ นี่ครับ ร่องรอยการบูรณะ จากกรมศิลป์นะครับ
อืมพาเดินชม รอบๆ อ๋อเขาบอกว่าตอนนี้เป็นหอระฆังเก่า เจ้าหน้าที่เขาพังไปหมดแล้ว ผุพังไปตามกาลเวลานะ อืมพาเดินชม รอบๆบริเวณครับ ที่วัดนี้จะมีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ อยู่ด้านหลัง พระอุโบสถครับ เก่าแก่มาครับ สามร้อยกว่าปีแล้ว มีคนบูรณะโอ้มีคนดูแลครับ อืม ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ด้านหลัง พระอุโบสถ ใบเสมาจะเหลืออยู่อันเดียว โอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ
แล้วตบกูเข้าบ้านแล้ว เกลียดเมียปวดแต่ไม่สบายไม่คุ้ม